สถานการณ์ฝนที่ตกหนักน้ำท่วมและดินโคลนถล่มในจังหวัดภูเก็ตค่ะยังคงหนักหน่วงนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีมีกำหนดลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ปัญหาค่ะขณะที่บ้านบางหลังในพื้นที่ตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้ได้รับความเสียหายหนักจากดินสไลด์เกิดขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะคะแต่ว่าเวลาล่วงเลยผ่านมากว่า1 เดือนแล้วบ้านก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จตอนนี้ชาวบ้านเขามีความกังวลเพิ่มค่ะเพราะว่าในพื้นที่ยังมีจุดเสี่ยงดินถล่มที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาคุณภัสราจิตคำไปติดตามความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นค่ะ
สภาพความเสียหายจากดินโคลนสไลด์เข้ามาในบ้านเรือน ชุมชน รวมทั้งคูคลองภายในชุมชนบ้านหัวควร หมู่ที่ 5 ตำบลกำมะลา อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ชาวบ้านบอกเล่าว่าที่ผ่านมามักกลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมปีละครั้งในช่วงเดือนตุลาคม แต่ปีนี้หนักกว่าทุกครั้ง มีดินโคลนสไลด์จากเทือกเขากำมะลา ก้อนหินขนาดใหญ่ ซากไม้ และดินทรายร่วน เป็นหลักฐานบ่งชี้ความเสียหาย และสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น จากลำรางขนาด 3-4 ช่วงตัว กลายเป็นทางน้ำขนาดใหญ่
เรามีน้ำตกบางเม็กนะครับเรามีฝายน้ำเล็กๆของชาวบ้านเรามีสวนทุเรียนนะครับ ข้างๆกับริมคลองนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้สถานที่ต่างๆหายไป สวนทุเรียนก็ของชาวบ้านจะได้เก็บผลเพื่อได้ขายมีรายได้ให้กับชาวบ้านก็หายไปนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยว ก็หายไปกับสายน้ำหมดเลย
เนินเขาที่อยู่ระหว่างทางน้ำขนาดทั้งสองข้างบนเทือกเขากำมะลา กลายเป็นจุดเสี่ยงเกิดดินถล่มได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะช่วงฝนตกหนัก ชาวบ้านหมู่ที่ 5 อย่างน้อย 200 ครัวเรือนริมคลอง จะกลายเป็นผู้ประสบภัยได้ตลอดเวลา
ตอนนี้นะครับ ชาวบ้านในชุมชนบ้านหัวควรเขาตื่นตระหนก ระแวงด้วยเวลาตื่นนอนขึ้นมาฝนตกหนักหรือฟ้าลั่นฟ้าผ่าเขาจะไม่นอนแล้วเขากลัวแล้วเพราะประสบการณ์ของเขานี้คือ เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายสุดในชีวิตเขา
เบื้องต้นผู้นำชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่ทำได้เพียงเฝ้าระวังร่วมกัน ส่งคำเตือนผ่านแอปพลิเคชัน หลังสังเกตระดับน้ำ เพื่อให้ลูกบ้านตัดสินใจอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย บ้านของนางสาวลัดดาคาวิจิตร หนึ่งในลูกบ้านชุมชนบ้านหัวควร มีบ้านตั้งริมคลอง และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนบอกเล่าว่า เหตุดินโคลนสไลด์ผ่านมานานกว่า1 เดือนแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังเช็ดล้างทำความสะอาดไม่แล้วเสร็จ ยังมีข้าวของเครื่องจักรที่เสียหาย จนทำให้การผลิตสินค้าต่างๆต้องหยุดชะงัก หลังจากนี้โดยเฉพาะเดือนตุลาคม ตนเองยังมีหน้าที่สังเกตระดับน้ำแจ้งเตือนไปยังผู้ใหญ่บ้าน และระดมกำลังชาวบ้านตั้งครัวชั่วคราวสำหรับช่วยเหลือกันเอง อย่างน้อยให้ทุกคนได้มีอาหารกินครบทุกมื้อ
ก็เลยกาต้องเป็นแกนหนึ่งพอเกิดปัญหาปุ๊บเรารู้หน้าที่เลย ผู้ใหญ่ต้องวิ่งดูแล้วต้นน้ำต้องพาชุดชรบของเขาไปดู ต้องให้ช่วยบ้านหลังไหน ใคร เจอปัญหาอะไรจุดเสี่ยงยังไงต้องช่วย ของก้าก็เริ่มแล้วเรียกมาเลย มีกี่คนมีกี่บ้าน ใครมีหม้อมีกระทะมีข้าวสารมีข้าวน้ำมันน้ำตาลมาลงเลยกองหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะทำเพื่อที่จะ support ทีมที่ก็ออกช่วยอยู่หน้างาน
จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณี ระบุสาเหตุภัยพิบัติที่เกิดขึ้นว่า ภูเขาในจังหวัดภูเก็ตเป็นหินแกรนิต มีอายุ 70-100 ล้านปี เริ่มผุพัง เมื่อฝนตกหนักสะสม หินไม่สามารถอุ้มน้ำ และแตกกระจายเป็นหินและดินทรายไหลมาพร้อมกับน้ำ และตอนนี้พบจุดเสี่ยงครอบคลุมทั้ง 3 อำเภอของภูเก็ต ส่วนการแก้ปัญหาตอนนี้มีการสนับสนุนงบประมาณกว่า 70 ล้านบาทสำหรับโครงการก่อสร้างฟลัดเวย์ในลักษณะฝายชะลอน้ำแบบขั้นบันได เพื่อบรรเทาน้ำท่วมในอนาคต ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างออกแบบก่อสร้าง
ให้โยธาออกแบบ และก็ให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมด้วยนะครับ ส่วนบริเวณอื่นๆ ซึ่งมีรอยแยกของภูเขาเนี่ยตามแผนที่ของกรมทรัพยากรธรณีนะครับ เราก็ทางจังหวัดได้ขอความร่วมมือไปยังกรมทรัพยากรธรณีและกรมป่าไม้นะครับ ได้จัด เฮลิคอปเตอร์มาบิน 3 วันเพื่อจะดูพิกัดว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีรอยแยกตรงไหนบ้างนะครับ เราก็พลอตลงในแผนที่
ฝายน้ำล้นที่สามารถช่วยเหลือแบบหนักเป็นเบาได้ครับคง ถ้า เนินเขาเนินนั้นถ้าเนินเขาเนินนั้นลงมา ก็ช่วยบรรเทาให้ชาวบ้านได้วิ่งทัน <laughs> ได้วิ่งทันเอ้ยภูเขาสไลด์มาได้สัก10 นาที20 นาทีก็โอเคแล้วสำหรับผมครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยผมดูคลิปต่างประเทศไม่ถึงนาทีครับเละเทะหมดเลย
นอกจากนี้การขยายตัวของเมือง มีสิ่งปลูกสร้างกีดขวางร่องน้ำยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมระบายไม่ทัน จึงเป็นโจทย์สำคัญในการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดภูเก็ตด้วย ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน